คลิปนี้นะครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับ ต้องบอกว่าลาวพัฒนาฮานอยนะครับ เข้าทุกงวดเลยนะครับ เข้าทุกวันนะครับ ว่าจะเป็นปกติพิเศษและ VIP นะครับ อันนี้คือกันครับของเจ๊นกเอี้ยงครับ ประจำมื้อนี้ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยครับ เน้นที่รอบพิเศษปกติและ VIP เด้อ ฮานอยเด้อ ส่วนลาวพัฒนาก็เน้นจังๆ ไปโลดครับ กับเจ๊นกเอี้ยงมื้อนี้เด่น 294 สองตัวมี 29 24 94 นะครับ แล้วก็เบิ้ล 22 99 44 นะครับ สามตัว 294 และ 2422 โบ้ย เอาเนี่ยเพิ่นคือให้สี่ตัวมา เอาลองเบิ่งครับ เพิ่นให้สี่ตัวมาเลยนะครับเนาะ ผมหน่อยก็ทันได้เบิ่ง ผมก็เห็นพร้อมกันนี่ล่ะ 294 นะครับเนาะ 2422 ขอให้ท่านโชคดีครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ ขอบคุณครับ